บ้านที่ใต้ อรอุมา วางมือผันตัวทำอาชีพใหม่ แฟนใหม่หายไปไหนดีกรีนายตำรวจใหญ่ บ้านที่ใต้ อรอุมาสิทธิรักษ์ วางมือหรือถูกปลดผันตัวทำอาชีพใหม่ จนฝรั่งตกใจ อรอุมาสิทธิรักษ์มือต่อหัวเสาแห่งทีมชาติไทย ได้สร้างบ้านให้พ่อแม่ที่บ้านเกิดอีกหนึ่งความฝัน ที่เธอทำได้สำเร็จสองบ้านของอรอุมา สิทธิรักษ์ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัว ฝันที่เป็นจริงและแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีสิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ดีใจที่ทำตามฝันได้สำเร็จ โดยเธอได้สร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อแม่ที่สุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอแต่ละมุมภายในบ้านมีความงดงามและน่าอยู่มาก ฮ่าฮ่าเชื่อเหลือเกินว่าแฟนกีฬาบ้านเราน้อยคนนัก ที่จะไม่มีใครไม่รู้จัก อรอุมาสิทธิรักษ์ นักวอลเลย์บอล สาวทีมชาติไทยสังกัดไดมอนด์ฟู้ด วี ซี สโมสรในศึกลูกยางไทยลีกด้วยฝีมือและความตั้งใจฝึกซ้อม ทำให้เธอสามารถอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานกว่า สิบห้า ปี โดยเธอติดทีมชาติชุดใหญ่ ครั้งแรกในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันหก ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ซึ่งในปัจจุบันเธอก็ยังคงเป็นกำลังหลักในนามทีมชาติเหมือนเดิม รวมถึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในหกเซียนแห่งตำนานวอลเลย์บอลไทย นักต่อสาววัยถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ มากที่สุดในเส้นทางอาชีพ ด้วยการกวาดแชมป์ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสร หรือในนามทีมชาตินอกจากนี้ยังเคยเดินทางไปเล่น ในลีกต่างประเทศมาแล้วทั้งตุรกี เวียดนาม สวิตเซอร์แลนด์ รัสเซีย อาเซอร์ไบจานและญี่ปุ่นนอกเหนือจากแบบอย่างความเป็นมืออาชีพ ในสนามที่ทำให้ใครหลายคนได้เห็นแล้วอีกบทบาทหน้าที่ของเธอที่ต้องชื่นชม ก็คือการเป็นลูกที่กตัญญูต่อครอบครัวด้วยการเก็บเงินสร้างบ้าน ให้กับครอบครัวของเธอได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาเธอสามารถทำความฝันได้สำเร็จ ด้วยการสร้างบ้านให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตของเธอ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัว ฝันที่เป็นจริงบ้านสิทธิรักษ์และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีสิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ดีใจที่ทำตามฝันได้สำเร็จ นักต่อลูกยางสาวเผยสำหรับบ้านหลังนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเธอที่สู้มาทั้งชีวิตกว่าจะมีวันนี้ ด้วยพื้นที่ใช้สอยรวม สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ขนาดสี่ห้องนอน ใช้งบในการก่อสร้างประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท